อันนี้คือเป็นบ่อดิน
จะเป็นบ่อดินครับผม
ที่เราจะมาทดสอบลุยกัน
ต้อง
ขับลุยโคตรมัน
สุดยอด
ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทุกที่นี่หนึ่งตัน
หนึ่งตันครับหรือยี่สิบลูก
คือเต็มซุ้มล้อเลยนะครับนี่คือแบบจากลงมานี่ยวบเลยนะถ้าเทียบกับข้างหน้าเนี่ยเราเตรียมการพร้อมที่จะลากจูงแล้วนะครับน้ำหนัก สองจุดห้า ตัน นับหน่อยนับหน่อย
หนึ่ง สอง สาม
ช้าๆนะครับ Riddara กระบะไฟฟ้าคันแรกของไทยโหลดลากลุยจะตอบโจทย์ไหมเดี๋ยวคลิปนี้พาไปทดสอบกันครับ โย่สวัสดีครับผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับวันนี้นะผมอยู่ที่ศูนย์ Riddara ครีเอชั่นคลองหลวงนะครับตามมาทดสอบกับเจ้าตัวกระบะไฟฟ้า อาร์ ดี ซิก คันนี้นะหลังจากที่มีการเปิดตัวเปิดราคาไปเมื่อไม่นานมานี้ต้องบอกว่าทำราคาออกมาได้ดีมากๆเลยนะราคาสู้กับกระบะดีเซลดั้งเดิมได้กับเจ้าตัวคันนี้ต้องบอกว่าตลาดกระบะในบ้านเราเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะแต่ว่ามันยังมีหลายเรื่องที่กระบะไฟฟ้ายังต้องทำการพิสูจน์อยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมพลังการบรรทุกการเอาไปขับลุยว่ามันจะตอบโจทย์ผู้ใช้กระบะจริงหรือเปล่าซึ่งวันนี้ผมก็เลยพาไปลองทดสอบกันสามสถานีคือโหลดลากลุยจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้พาไปลองจริงกันเลยโอ้
เอ้าสวัสดีครับ
เอา อันนี้เซลแบงค์
ครับเซลแบงค์จากลีดาร่าคลองหลวงนะครับ
อันนี้ อ่านี่น้องแบงค์นะครับ โอ้ยนี่เอามาตัดให้ดูเลย
เอามาเป็น prop จำลองว่ากรณีเป็นไซต์งานก่อสร้าง
อ่า
นำไปใช้แล้วไม่มีไฟ
อ่า
ดึงไฟออกจากรถได้
นี่คือข้อดีที่สุดของกระบะไฟฟ้าคือเป็น power bank เอาไฟออกมาใช้งานแบบนี้เลยนี่คือตัดเหล็กให้ดูเลย
ออกมาใช้ได้ ตัดเหล็กอะไรดูเลยครับ
โอ้โหตัวนี้ออกมาไฟได้ใช้เยอะขนาดไหนเนี่ย
หกพัน วัตต์เลย
หกพัน วัตต์
ถูกต้อง
นี่คือต่อตัวตัดต่อพัดลม
ต่อพัดลมด้วย
คือเป็นปลั๊กอย่างที่ผมบอกนะตอนไปรีวิวคันนี้ชอบตรงนี้ที่สุดแล้วคือเห็นจากในต่างประเทศนะของยี่ห้อในฝั่งอเมริกาเฮ้ยเราก็อิจฉาว่าเอ้ยกระบะไฟฟ้ามันมีอย่างนี้ได้เฮ้ยวันนี้บ้านเรามีใช้แล้ว
ใช่ครับ และไม่ได้ใช้ได้แค่สองตัวนะครับใช้ได้ถึงสี่ตัวเลยนะ
สี่ปลั๊กด้วยกันโอ้โห
ใช่สี่ปลั๊ก
ซึ่งเห็นบอกว่ามันควบคุมจากข้างในได้
คือการที่เราจะปลดระบบนี้นะครับเราต้องปลดตั้งแต่ข้างในหน้าจอก่อน
อ่ะสั่งก่อน
แล้วก็มาตรงนี้เราจะมีสวิตช์ให้ด้วย เป็นระบบความปลอดภัยที่เราทำมาให้
อ๋อ อ๋อซึ่งพวกนี้กันน้ำได้
กันน้ำได้ครับแล้วก็ถ้ากรณีไฟฟ้าลัดวงจรตัวนี้จะเป็น
อ๋อ อืม
safety ครับเขาจะตัดระบบไปเอง
โอ้โหเรียกได้ว่าตอบโจทย์
ถูกต้อง
ผู้ใช้งานคนที่อยากจะซื้อกระบะนะโดยเฉพาะคนที่แบบเฮ้ยอยู่หน้าไซต์งาน
ถูกต้องครับ
อ่าพวกเป็นเจ้าของกิจการนะครับอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงสเปคกันสักนิดนึงอ่ะพาดูรถรอบหน่อยนะฮะ
ถูกต้อง ตัว Riddara นะครับผมจะมีทั้งหมดสี่รุ่นเลยจะมีทั้งรุ่นขับส
อ่า อ่า
ทั้งรุ่นขับสี่แต่วันนี้ผมเอาตัวขับสี่ตัวท็อปมาให้พี่เวลดู
อ่า ตัวนี้
แปดสิบหก กิโลวัตต์ วิ่งได้ สี่ร้อยห้าสิบห้า ต่อหนึ่งการชาร์จครับพี่
โอเคพี่ขับได้เลยไหม
พี่ขึ้นได้เลยครับเดี๋ยวเราไปกันเลย
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมทดสอบขับกันเลยไปเริ่มจากรถเปล่ากัน ตอนนี้นะครับเราขับรถออกจากศูนย์มาแล้วนะฮะสำหรับเจ้าตัว Riddara RD6 ตัวท็อปนะครับเดี๋ยวเราจะไปอยุธยา
ไปเซ็นทรัลอยุธยากัน
อ่า
เราจะไปทดสอบฐานแรกของเรากัน
อ่ะ
เราจะทดสอบด้วยปูน ยี่สิบ ลูก
ยี่สิบลูก
ใช่ หนึ่งตันพอดี
อ่าพี่ว่านะครับเราจะลองเทียบไหนๆจะโหลดแล้วเราจะเทียบกันระหว่างวิ่งรถเปล่ากับวิ่งโดยที่บรรทุกเต็มอัตราเลยหนึ่งตันอ่ะเรามาดูก่อนตอนนี้แบตเตอรี่
ตอนนี้แบตเตอรี่
เหลือ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเซ็นทรัลนะครับ
กิโลกิโล
ประมาณ สามสิบ กิโล
สามสิบกิโลนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูว่าสามสิบกิโลจะกินไฟเท่าไหร่ทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรเล่นบ้างฮะตรงชุดเกียร์เนี่ย
ตรงกลางนะครับ อันดับแรกเลยที่เราเห็นจะเป็นเกียร์เนาะเกียร์
อ่า
พอถัดมาจากเกียร์นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว P เกียร์ P จะอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ส่วนถัดมาฝั่งขวามือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า
อ่า
พอถัดลงมาจะเป็นการปรับโหมด เราสามารถปรับโหมดที่ตรงนี้ได้เลย ตรงกลางได้เลย
โหมดการขับขี่
โหมดการขับขี่เราปรับได้เลยครับ
มีกี่โหมดฮะ
เราจะมีทั้งหมด เจ็ดโหมด
โอ้โหจะเยอะไปไหนวะเนี่ย
ให้มาทั้งหมด เจ็ด โหมดเลย
กูจะขับหมดไหมเนี่ย
<laughs>
มีประหยัดสบายกีฬาเฮ้ยมีโหมดกีฬาด้วยเหรอวะ
สบาย มีโหมดกีฬาครับ
กีฬามันทำไงวะไม่เพิ่งเคยเห็น
เป็นโหมดกีฬาเนี่ยเหมือนโหมดสปอร์ตบ้านเรา
อ๋อ อ๋อว่ามันแปลมา
<laughs> แปลมา
อ่ามันก็เลยแปลว่ากีฬา
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อมันไม่ได้เขียนว่าสปอร์ตอ่า
ถูกต้องครับ พื้นทราย
อ่าโคลนออฟโรดลุยน้ำ
โคลนออฟโรดลุยน้ำ
โอ้กูเพิ่งจะเห็นแปลคำว่าโหมดสปอร์ตเป็นโหมดกีฬา
คือต้องแบ่งแยกก่อน ถ้าประหยัดกับสบายเนี่ย จะเป็นการใช้โหมดขับสอง
อ่าอ่า
ถ้าตั้งแต่กีฬา พื้นทรายโคลนออฟโรด
สปอร์ตอ่า
ลุยน้ำเนี่ย
อ่า
เขาจะเป็นขับสี่
อ่า อ่า
ถัดมาจะเป็นในส่วนของการปรับค่า Regen Bat ของผมตัวนี้จะปรับได้ทั้งต่ำ
อ่า
กลาง สูง
อ่าอ๋อนี่อ่า
นี่อ่า จะเป็นการ Regen Bat เราสามารถเซตได้ครับ
อ่าเดี๋ยวขอลองสูงหน่อยดิ เออสูงก็ดุงเยอะเหมือนกันนะ
ก็คือ จะจะหน่วงเยอะเลย
อ่า นี่ก็คร่าวๆนะครับสำหรับโหมดการขับขี่เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่าตอนบรรทุกแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยแต่ขอลองจับระยะก่อนนะขอลองขับก่อน
ได้เลย
อ่าทีนี้ตอนนี้เราถึงเซ็นทรัลอยุธยาเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะวิ่งมาสามสิบโล
อยุธยา ครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่กันหน่อยนะครับอ่าแบตเตอรี่นะฮะ
อ่า
เหลือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบสี่
เดี๋ยวเราต้องมาคำนวณกันหน่อยตัวนี้แบตเตอรี่แปดสิบหกใช่ไหม
แปดสิบหกครับ
แปดสิบหกหารร้อยตก ศูนย์จุดแปดหก เมื่อกี้เราออกมาแบตเตอรี่เหลือเก้าสิบ
ถูกต้องครับ
อ่าใช่ไหมเราใช้ไป หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เราก็คูณหกเรากินไฟไป ห้าจุดหนึ่งหก กิโลวัตต์อาวหารด้วยระยะทางสามสิบโลกินไฟกิโลเมตรละ ศู นย์จุดหนึ่งเจ็ดสอง กิโลวัตต์อาวต่อกิโลเมตร ถ้าคูณค่าไฟค่าไฟหน่วย สี่จุดเจ็ด โลละ แปดสิบ สตางค์ นี่คือเราวิ่งรถเปล่า
ไม่ถึงบาท
เออไม่ถึงบาทนะครับ แต่เมื่อกี้เราวิ่งมาความเร็วประมาณสัก เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ ประมาณเนี้ยเราวิ่งชานเมืองมาเลาะมาเนี่ยประมาณ
ใช่ครับ
เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็เนี่ยประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสอง เดี๋ยวตอนที่เราโหลด
ถูกต้อง
เราจะมาเทียบกันว่าโหลดแล้วต่อกิโลเท่าไหร่ ต่างกันเยอะไหมโอ้ถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านที่วาค้าวัสดุครับผม
เรามาทำไมในนี้เนี่ย
เรามาโหลดปูน
ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทุกที่นี่
ถูกต้องเราจะมาทุกจากนี้ไปเลย
อ่าหนึ่งตัน
หนึ่งตันครับ หรือยี่สิบลูก
อ่า เดี๋ยวเราจะได้เทียบกันนะครับว่าบรรทุกเต็มๆแล้วหนึ่งตัน จะกินพลังงานเท่าไหร่หลังจากที่เราเมื่อกี้เราลองรถเปล่าๆมาแล้ว โหนี่ดูนะครับ ดูอยากให้มาเห็นด้านข้างนี่คือมุดซุ้มล้อหล่อมาก <laughs> นี่คือเต็มซุ้มล้อเลยนะครับ นี่คือแบบจากลงมานี่ยวบเลยนะ ถ้าเทียบกับข้างหน้าเนี่ย เห็นว่าด้านหลังนี้ยวบลงมาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตัวนี้ช่วงล่างมันเป็น
ใช่ เยอะมาก
เอส ยู วี อยากจะรู้นะครับว่าขับจริงแล้วเนี่ย
เป็นยังไง
จะกินพลังงานขนาดไหนอ่ะโอเค เราเตรียมตัวปิดท้ายจะได้ไปทดสอบขับกัน ไปแต่ความรู้สึกเลยนะ ตอนนี้คือแบบต้องบอกว่ามันจะรู้สึกแบบเหมือนตันๆแน่นๆ
แน่นๆนะ
อ่ารู้สึกเลยว่ารถหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
<laughs>
นะฮะตอนนี้การขับขี่เราควรขับ
โหมดสปอร์ต
เป็นโหมด โหมดสปอร์ตนะฮะ
ขับสี่
อ่าไหนลองโหมดสบายดิโอ้แต่โหมดสบายนี่ดูกำลังฮวบเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าก็คือแนะนำให้เป็นโหมดกีฬา
โหมดกีฬาหรือสปอร์ตนั่นเอง
นะหรือสปอร์ตเองเพื่อจะได้เอากำลังขับสี่มาช่วยนะฮะโอ้นี่เออว่ะพอขับโหมดสปอร์ตแล้วดีขึ้น
ใช่
นะฮะโอ้ตอนนี้เราดูแบตเตอรี่หน่อยนะครับอ่าตอนนี้แบตเตอรี่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะทางตอนนี้ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราจะลองวิ่งนะครับประมาณสักสิบโลจะได้ดูว่าเฮ้ย consumption การกินพลังงานเป็นยังไงนะครับอ่าตอนนี้หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งนะเราต้องให้ได้สักหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเออว่ะแต่พอมันเป็นสองมอเตอร์ช่วยสองมอเตอร์ไม่ได้ขับตลอดถูกไหม
ถูกต้องครับก็คือจะขับสองเนี่ย
อันนี้
จะใช้แค่ตัวเดียวก็คือโหมดประหยัดกับโหมดสบายครับ
ส่วนโหมดกีฬาก็แข็งแรงหน่อยนะสองมอเตอร์
<laughs> ใช่ครับสองมอเตอร์
จะได้ทำงานพร้อมกันนะฮะ
ถูกต้องครับ
ต้องบอกว่าโหมดการขับขี่หลายคนก็กังวลว่าเฮ้ยขับออกมาแล้วบรรทุกขนาดนี้กำลังมันจะไหวไหมถ้าอย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นกำลังปกติเนี่ยก็คือจะเน้นขับเคลื่อนล้อหลังเนาะถ้าเป็นโหมดประหยัดกับสบาย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าถ้าจะขับแล้วให้มันรู้สึกโอเคต้องขับโหมดที่เป็นสองมอเตอร์
ไป โหมด สองมอเตอร์คือโหมดกีฬา
ทีนี้เราจะลองทำความเร็วนะครับอ่า ตอนนี้รู้สึกว่าเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งแน่นตึบมาก
หนึบหนึบมากครับ
หนึบ หนึบมากไม่เคยหนึบอย่างนี้มาก่อน <laughs> บอกเลย
<laughs> หนึบมากครับ
เพราะว่าน้ำหนักตันหนึ่งอยู่หลังรถเรานะฮะนี่หนึบมากนะครับนี่ผมอัดมาเลี่ยงเขาเรียกนะถนนเลี่ยงบายพาสนะครับ
เลี่ยงเมืองเลี่ยง
เลี่ยงออกสิงห์บุรีอ่าเลี่ยงอยุธยาออกสิงห์บุรีนะฮะ
ใช่
แต่ถือว่าการออกตัวถ้าเทียบกับรถเปล่าๆอ่ะมันก็อาจจะไม่ปื๊ดป๊าดมันก็จะหน่วงๆนิดนึง
ใช่ ใช่ครับ
อ่าเนี่ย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 เห็นไหมเวลาเหยียบมันก็จะ ดืดๆขึ้นมา
เพราะเรามีหนึ่งตันอยู่ข้างหลัง
อ่าแต่ถ้าเกิดรถเปล่าพุ่งไปแล้ว
ใช่ครับไม่มีปัญหา
อ่า อ่าโอเคเราไปโหมดกีฬานะนี่นี่นี่เออโหมดกีฬานี้ เหยียบปุ๊บนี่ปึ๊บเลยนะ ปึ๊บเลย
อยู่คล่องกว่า
ดูคล่องนะครับดูคล่องคือแนะนำถ้าสำหรับใครที่บรรทุกโหลดหนักๆแนะนำให้ใช้โหมดสปอร์ตขึ้นไปเพราะว่ามันได้ใช้กำลังของสองมอเตอร์
ใช่ครับ ถูกต้อง
ไม่งั้นไม่พอนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าเอ้ยไม่ได้บรรทุกหนักจริงๆมอเตอร์เดียวก็เพียงพอ
ก็พอครับ
อ่า
โหมดสบายก็พอแล้ว
อ่าโหมดสบายก็พอแล้วหนึ่งมอเตอร์รุ่นหนึ่งมอเตอร์ก็เพียงพอแล้วนะครับโอเคตอนนี้เราความความเร็วมา ปึ๊บโอ้นี่ร้อยร้อยแล้วนะ
ร้อยร้อยสิบ
ร้อยสิบนะครับ โอ้โหนี่ กำลังนี่คือเหลือเหลือ เหลือเหลือ
สบายสบายเลยครับ
สบายสบายนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าโค้งกันแล้วเดี๋ยวเราจะมารอดูตรงเข้าโค้งนี่แหละ
อ่าเข้าโค้ง โค้งนี้เลยไหม
โค้งนี้เลยครับ
อยู่เธอเลยนะ
ยูโทนเครื่องนี้เลย
อ่าโอเค
เป็นเนินขึ้นไปด้วยครับ
อือ
ไม่ใช่โค้งธรรมดาเป็นโค้งเนินขึ้นไปด้วย
อ่าโอ้โหตรงนี้ก็วัดใจเหมือนกัน
อ่า
โอเค
ไม่มีปัญหา
ว่าง โอ้โหนี่
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาหนึ่งตัน สิวๆเลยนะ โอ้เมื่อกี้ฟึบขึ้นมาไม่ได้รู้สึกว่ามันหนืดนี่ถ้าเป็นรถ น้ำมันต้องเร่งนะ
ใช่ครับ
ต้องเร่งกำลังเร่งเครื่องเพื่อเค้นกำลังออกมา
เร่งให้ขึ้นมาเลย
แต่พอเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านี่ฟึบสองมอเตอร์ด้วย
ถูกต้อง
พิ้วเลย
ผิวครับสบาย
มาฮะเรามาสรุป consumption ของเจ้าตัว บรรทุกนะฮะหนึ่งตัน
หนึ่งตันครับ
นะครับเมื่อกี้เราวิ่งไปทั้งหมดสิบห้าโลนะฮะ เรากินไฟไปจากแบตแปดสิบ
แปดสิบ
เหลือ
เจ็ดสิบหก
ก็กินไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเราอ่ะมาคำนวณ consumption สักนิดหนึ่ง แปดสิบหกหารร้อยนะครับ แล้วก็คูณสี่ หารด้วยสิบห้าโลกินไฟนะครับต่อกิโลเมตร ศูนย์จุดสองสองเก้า
สอง
หรือประมาณ ศูนย์จุดสองสาม ต่างกันประมาณ ศูนย์ โอ้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หก อ่าถ้าคูณเป็นค่าน้ำมันไอ้ไปคูณเป็นค่าไฟบาทนะครับคูณ สี่จุดเจ็ด จะตกโลละ หนึ่งบาท
บาทเพิ่มมานิดหน่อยเพิ่มมานิดนึง
กว่าๆ จากแปดสิบสตางค์กินเพิ่มมา
ใช่
ยี่สิบ สตางค์ถ้าเราบรรทุกเต็มโหลด
ใช่ ถูกต้อง
หนึ่งตันนะครับ
หนึ่งตันครับ
ซึ่งก็เป็นอันว่ารถบรรทุกได้
หนึ่งตัน
เรียบร้อยนะครับแต่จะกินไฟเพิ่มกำลังเอาเป็นว่าเอาอยู่
เรียบร้อย เอาอยู่
ไหว
ไม่มีปัญหา
อ่าถ้าเป็นสองมอเตอร์ก็จะกำลังเยอะหน่อยแต่ถ้าเป็นหนึ่งมอเตอร์อาจจะหนึ่งตันอาจจะต้องคิดเยอะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ่ามันก็จะโหลดโหลดฝืนๆนิดนึง
ใช่ครับผม
ก็เป็นว่าสถานีทดสอบโหลดผ่าน
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะไปสถานีที่สอง
ถูกต้อง
คือลาก
เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าจะไปลากอะไร
ป่ะโอเค เรียบร้อย นี่เรามาถึงที่ไหนอะเนี่ย
ตอนนี้เรามาถึงสถานีที่สองครับ
เอา
สถานีลาก
คันนี้สามารถลากจูงได้
สามตัน
สามตัน
ถูกต้อง
แล้วไหนเราจะมาลากจูงอะไร
เราจะลากรถกระบะคันด้านหลังเราได้เลย
คันนี้
คันนี้เลยครับ
โอ้โห นี่นะฮะนี่คือ รถที่เราจะทำการลากจูง
ใช่
โอ้โห เฮ้ยนี่มันไม่ใช่รถธรรมดา โอ้ยนี่มันรถดำนี่หว่า
รถดำครับผม
กระบะดำ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ไปขอของเขาโหลดมาแล้วนี่เอารถเข้ามาอีก
ถูกต้อง ร้านเดิมที่ว่าค้าวัสดุ
ร้านเดิม โอ้โหนี่เขายกโชว์เลยนะฮะ คันนี้หนักเท่าไหร่
คร่าวๆสองตันครึ่ง
อ่ะ สองจุดห้า ตันเดี๋ยวเราจะลากคันนี้
ถูกต้อง
แล้วจะดูว่าเป็นยังไงกำลังไหวไหม
ใช่
ตอนนี้นะครับเราเตรียมการพร้อมที่จะลากจูงแล้วนะครับน้ำหนัก สองจุดห้า ตันด้วยขุมพลังนะครับมอเตอร์หลังสองร้อยกิโลวัตต์มอเตอร์หน้าหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลวัตต์ให้กำลังรวมกันสามร้อยสิบห้าพูดง่ายๆคันนี้สี่ร้อยยี่สิบสองม้าเรามาดูกันว่าลากจูงจะเป็นไงเดี๋ยวผมปรับโหมดก่อนนะฮะต้องเป็นโหมดสปอร์ตนะฮะเราเตรียมจะลากแล้วอ่ะแบงค์พร้อมไหมนับหน่อยนับหน่อย
หนึ่ง สอง สาม
ช้าๆนะครับ โอ้โห ทำไมมันเบางี้อ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหต้องบอกว่าเมื่อกี้ตอนขับออกมา
เป็นไงบ้างครับ
ไม่รู้สึก
นุ่มเลยไหม
นุ่มมากรู้สึกเบาไอตอนบรรทุกหนึ่งตันนี่ยังรู้สึกนะ อันนี้คือแบบไม่รู้เลยแบบไหลพอไหลมาปุ๊บ ยาวเลย
อีกรอบหนึ่ง
เอาอีกรอบเหรอ
ขอขออีกรอบหนึ่ง
ขออีกรอบหนึ่ง
อีกรอบนึงแบบเดี๋ยวพวกผมไปนั่งลงท้ายกระบะดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเอาขนมาคนเอาคน
เดี๋ยวคนทีมงานขึ้นมานั่งเลย
อ่ะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าไม่เต็มสามตัน
อ่ะโอเค
สองจุดห้า ตัน
Later.
รวมกันอันนี้กิโลเนี่ยว่าต้องมีประมาณสี่ร้อยโลอ่ะตรงนี้ประมาณสักสี่ร้อยโลอ่ะประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยโลอ่ะลุย สามสองหนึ่ง
โอ้โหเหลือเหลือ
โอ้กำลังแม่งเหลือว่ะเหลือจริงๆว่ะ
กำลังได้อีกครับ
โอ้โห
หนักกว่านี้ก็ได้
โอ้โหเหลือว่ะ เหลือ เหลือจริง โอ้โห
เกินจริงนะล่ะ
สี่ร้อยยี่สิบสอง แรงม้าแม่งเหลือๆจริงๆว่ะ สบายสบาย ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับสถานีลากจูง
ลากจูง
ก็ถือว่า
เป็นไงบ้างครับ
กำลังเหลือมาก
สบาย
คือมอเตอร์ไฟฟ้าข้อดีคือ torque มันดีไม่ต้องรอรอบโอ้นี่ถ้านึกภาพแล้วเป็นเครื่องยนต์นี่คือต้องเร่งรอบเพื่อเอากำลังเอา torque นี่คือแบบ สบายสบายมาก ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับสถานีลากจูง
ลากจูง
ไอ้แบงค์นี่พามาไหนวะเนี่ย
สถานีสุดท้ายแล้วพี่
อันนี้คือ
สถานีลุยครับ
ที่นี่คือมันคืออะไรเนี่ย
เป็นบ่อดิน
เป็นบ่อดิน
เป็นบ่อดินครับผม
ที่เราจะมาทดสอบลุยกัน
ต้อง
เดี๋ยวเราจะขับไปลุยกันข้างในนะครับไป เราลุยกันดีกว่าไหนๆมาขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวเราไปเลย
ไปไปไปเข้าไปเลยดีกว่า ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในพื้นที่บ่อดินแล้วนะฮะเพื่อเอามาลุย
ลุยเรียบร้อยลุยเต็มที่
ลุยเต็มที่
ลุยเต็มที่ครับ
โอ้โหนี่เราต้องปรับโหมดอะไรไหมฮะ
เราปรับโหมดโคลนไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
อ่าทำไมต้องเป็นโหมดโคลนนะ
เพราะว่าถ้าเป็นโหมดอ่า comfort หรือ eco เนี่ยจะไม่ไหวแน่นอนเพราะว่าจะใช้มอเตอร์เดียวแต่พอปรับเป็นโหมดโคลนปุ๊บเนี่ยเราจะใช้เป็นขับสี่เลย
อ่าก็
สองมอเตอร์เลย
อ๋อ สองมอเตอร์อ้าวแล้วมันสปอร์ตไม่ได้เหรอ
สปอร์ตเนี่ยผมเกรงว่าจะไม่ไหวเพราะว่าหนึ่งเลยบ่อดินมีโคลนเพราะอาจจะลื่น
อ่ามันจะสลิป
เรามีมี slick
เผื่อบางทีล้อฟรีทิ้ง
ถูกต้องครับ
อ๋อโคลนนี่คือจะป้องกันการ
ถูกต้อง
ฟรีทิ้ง
จะป้องกันการฟรีทิ้งแต่พูดถึงอ่ะถ้าเราตรงเนี้ยสามารถใช้โหมดออฟโรดที่เรามีห้ามมีมีให้มาได้ไหมใช้ได้นะ
ใช้ได้ไหมเอาลองได้ไหม
โหมดออฟโรดใช้ได้ เพราะว่ามันยังไม่ลงโคลนที่เป็นแบบว่าลื่นๆใช่ถ้าจริงๆเราออฟโรดไปก่อนได้ครับ
เออนี่มันยังแค่ดินดินน่ะ อ่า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  เห็นบอกว่าถ้า ล้อมันฟรี ไอ้ traction control ทำงาน
เขาจะทำงานอัตโนมัติ
อ่า
ตามสถานการณ์ด้วย
อ่า
สมมุติล้อฟรีที่พื้นทรายเขาจะปรับเป็นโหมดพื้นทราย
อืม อ่า
ล้อฟรีที่พื้นโคลนเขาก็จะปรับไปที่โหมดโคลน
โอ้นี่
แล้วพอเราหลุดออกมาจากจุดนั้นแล้วเขาก็จะปรับเป็นโหมด comfort ให้เรา
อืมอืมพูดง่ายๆคือมัน detect จากล้อที่หมุนต่างกัน
ถูกต้องครับ
อ่า โอ้โห นี่นะถึงจะถงเป็นรถไฟฟ้าที่มีความ smart หน่อย
ต้อง
เอ้ย เป็นยังไงฮะ ขับลุย
สุดยอด สุดยอดไหมครับ
โคตรมัน นะฮะ เออแต่ตอนที่ลองขับโหมดออฟโรดอ่ะไอทางอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออโอเคแต่พอโหมดโคลนนี่เห็นชัดเจนเลยนะพอเราขับโหมดออฟโรดตอนขับลุยโคลน
อ่า
เอาไม่อยู่
ไม่อยู่ต้องเป็นโหมดโคลน
อ่าเพราะว่า traction มันล้อมันฟรีทิ้งหลายรอบมากแต่พอมันเป็นโหมดโคลนเฮ้ยเอาขึ้นได้เว้ย เฮ้ยนี่คือความเจ๋งนะ
ใช่
คือกระบะแม่งลุยได้จริงๆนะฮะนี่มาอย่างพรีเมียม
before after
กลับอย่างเลอะเทอะแรลลี่นะฮะเรียกว่ามาแรลลี่นะครับ ก็เป็นว่าวันนี้เรามาครบสามฐานแล้ว
ครับผม
นะครับก็คือโหลด
ลาก
ลากแล้วก็ลุย เป็นไงนี่คือบรรยากาศนะฮะจากที่เราอยู่บ่อดิน
ต้องครับ
อยุธยานะครับกับเจ้าตัว Riddara RD6 ว่ามันลุยได้จริงๆขับให้ดูว่ามันเป็นยังไงถึงช่วงล่างจะไม่ใช่กระบะแบบเป็นแหนบก็จริงแต่ว่าเฮ้ยมันเอาอยู่นะครับนี่คือช่วงล่างกระบะของเจ้าตัว
ไม่ใช่แหนบครับ
RD6 ที่เป็นเหมือน เอส ยู วี นะครับโอเคไหนๆพูดถึงช่วงล่างแล้วอยากให้เอาไปยกดูสักหน่อย
ได้เลย
ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันนะครับเพื่ออยากให้คนเห็นว่าเฮ้ยช่วงล่างเป็นยังไงและมันเขาเรียกว่ามีความแข็งแรงเอาอยู่จริงๆไหมสำหรับการใช้ระยะยาว
ได้เลยครับ
ทีนี้เรามาดูใต้รถกันบ้างนะหลังจากที่เราไปลุยสมบุกสมบันกันมานะครับผมมืดค่ำกันทีเดียวเรามาดูนะครับว่าความทนทานของเจ้าตัว RD6 เป็นยังไงนะนี่เราให้เขายกให้ดูนะครับอ่ะเรามาดูนะฮะตัวนี้อย่างที่รู้กันว่าเราเป็นตัวท็อปนะครับมีมอเตอร์หน้าและมอเตอร์หลังนะจะเห็นว่าด้านหน้านะครับช่วงล่างจะเป็น MacPherson strut ปีกนกนะฮะตรงนี้ก็มีความแข็งแรงนะเป็น bracket นะครับสองชั้นซึ่งก็จะจะต่างกับพวก เอส ยู วี ทั่วไปนะก็คือมีการเสริมโครงสร้างนะครับมีกันโคลงนะครับแล้วก็มอเตอร์หน้าหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลวัตต์จะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีแผ่นปิด เออแต่แผ่นปิดก็จะเป็นแนวแนวแบบพลาสติกนะฮะ อ่าเป็นพลาสติกนะครับ เพื่อปิดไม่ให้อะไรเข้าไปกระแทกเฉยๆนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ อ่าเรามาดูตรงส่วนที่สำคัญอย่างแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยจะเห็นว่านี่ แข็งมากคือแบตเตอรี่แพ็คเนี่ยจะอยู่ใต้แชสซีนะครับคือคือจะถูกซ่อนเข้าไปในแชสซีแบบค่อนข้างเรียบมากๆนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงคือแล้วก็มียึดตามจุดนี่คือยึดเข้าไปในตัวโครงแบตเตอรี่เลยนะนะครับเห็นไหมเนี่ยยึดเข้าไปในโครงไม่ได้เป็นปีกออกมานะครับยึด ตัวเฟรมแบตเตอรี่ออกมาอย่างนี้มีตรงกลางด้วยนะฮะนี่นี่มีเฟรมตรงนี้ด้วยนะครับจะเห็นว่ายึดค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วตัวแบตเตอรี่แพ็คก็ค่อนข้างแน่นหนานะครับตัวนี้นะเสียดายที่ว่าไม่ใช่ ไอ พี หกแปด เป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับกันน้ำได้ลึกหนึ่งเมตรไม่เกินสามสิบนาทีแต่ด้วยว่ารถมันสูงนะครับมันก็เลยสามารถไปลุยน้ำท่วมได้อย่างที่เราเห็นว่าเอาไปช่วยน้ำท่วมที่เชียงรายเชียงใหม่นะครับตัวนี้นะฮะ RD6 นะครับเนี่ยดูดิแพ็คแน่นหนามากเลยนะ โอ้โหเคาะไปแข็งปักเลย แล้วก็มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะด้านหลังเราเห็นว่ารอยต่อระหว่างแบตเตอรี่แพ็คกับตัวมอเตอร์หลังนะครับสองร้อยกิโลวัตต์จะมีแผ่นพลาสติกนะฮะนี่ หนึ่ง สองนะครับก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันปิด cover ป้องกันเอาไว้นะครับโดยด้านหลังเนี่ยเราเห็นว่ามันไม่ใช่แหนบนะฮะตัวนี้จะเป็น multi-link นะครับจะเห็นว่ามันมีหลายลิงก์นะมีกันโคลงมีอะไรมันไม่ใช่แหนบเหมือนรถกระบะทั่วไปนี่คือสิ่งที่ทำให้รถช่วงล่างมันนุ่มเหมือน เอส ยู วี นะครับโดยเฉพาะใครที่เอามาใช้เอามาโดยสารนะครับมากกว่าจะมาขนของนะอันนี้จะเหมาะมากกว่านะครับ ส่วนตรงท้ายถัดมานะครับก็จะมียางอะไหล่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับโดยยางอะไหล่จะอยู่ใต้ตัวกระบะนะครับเก็บไว้แบบนี้นะนี่เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับก็คือมีการไขล็อกนะฮะแล้วก็ปลดยางอะไหล่ออกมาได้นี่ให้ล้ออะไหล่มาไม่ค่อยเห็นนะปกติจะให้เป็นปะยางฉุกเฉินอันนี้มีให้ล้ออะไหล่มานะครับเพราะว่าพอเป็นกระบะตรงนี้ก็เหลือเนื้อที่ในการเก็บตัวยางอะไหล่ได้
เป็นไงบ้างครับพี่เบลวันนี้ที่ผมพาไปลองรถกระบะไฟฟ้า
วันนี้นะฮะเราไปลองกันมาแบบครบทุกรสชาติ
ครบเลยสามฐาน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโหลด
โหลดลาก
ลากแล้วก็ลุย
ลุย
โหลดเนี่ยเราจะเห็นว่าพอเป็นกระบะเนี่ยเราโหลดเต็มหนึ่งตันนะฮะ
หนึ่งตัน
อ่าก็จะเห็นว่าท้ายเนี่ยโอ้โหมันก็ยวบไปพอสมควร
ยวบไปตามคลิปเลยยวบตามคลิปเลย
อ่าแต่ก็แต่ว่ามันบรรทุกได้
ลุกได้ครับ
กำลังมันเหลือนะครับคือมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนจะไม่ไหวนะเพราะช่วงล่างมันไม่ใช่แหนบ
เหลือ ไม่ใช่ครับ
อ่าแต่ว่ามันไม่ได้เหมาะอาจจะไม่ได้เหมาะบรรทุกแบบ full load ขนาดนั้นแต่ด้วยกำลังมันสามารถทำได้ด้วยโครงสร้างเพราะด้านล่างมันเป็นเหมือน
ถูกต้อง
เอส ยู วี นะครับฉะนั้นเรื่องของบรรทุกพี่ว่ามันบรรทุกได้กำลังมันโอเคแต่แค่มันยวบนิดนึงนะครับอันที่สองเรื่องของการลากจูงนะฮะพี่ว่าลากจูงเนี่ยกำลังสบายๆ
ถูกต้องครับ ใช่ สบาย
อ่าสำหรับใครที่มองหารถกระบะไลฟ์สไตล์อยากจะลากไปเที่ยวหาตู้คอนเทนเนอร์รถบ้านรถนอนอันนี้สบายๆนะ
ตอบโจทย์
สามตันนี่จริงๆ สองจุดห้า ตันนี่ยังปลิวมากเลยนะสามตันที่ว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับและสุดท้ายการเอาไปลุย
ลุย
ซึ่งพี่บอกว่ารถตัวนี้นะฮะไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ลุยขนาดนี้โดยเฉพาะโหมดฟังก์ชันอัจฉริยะอย่างเจ้าตัวออฟโรดกับกับโคลนที่เราเห็นนะเฮ้ยมัน
ออฟโรดครับ โคลนหมดโคลน
มันเอาอยู่นะฮะรถมัน detect ว่าตอนนี้รถอยู่โหมดอะไรพอเป็นโคลนแล้วมันเอาขึ้นจากโคลนได้จริงๆ
ถูกต้องครับ
ซึ่งข้อนี้เราเห็นว่าพอเป็นรถไฟฟ้าท้องมันเยอะบางทีติดหล่มค่อนข้างง่ายนะฮะแล้วรถมันหนักด้วยแต่พอมันเป็นโหมดโคลนนี่เอาขึ้นได้สบายๆซึ่งอันนี้เลยบอกว่าเฮ้ยมันเป็นรถกระบะที่ถือว่ามีความเป็น
ถูกต้อง
smart ถ้าเทียบกันในตลาดแล้ววันนี้ยังไร้คู่แข่งกับเจ้าตัว Riddara RD หก วันนี้นะครับเออแล้วถ้าใครสนใจถามหน่อยเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างเดือนนี้
ตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผ่อน สี่สิบแปด เดือน และที่สำคัญจะได้ home charger เป็นของแถมพร้อมติดตั้งที่บ้านเลย
อา
นะครั่บผม
ถ้าใครสนใจมาที่ไหนครับ
มาที่ Riddara Creation คลองหลวงได้เลยนะครับผม
อ่ามีรถให้ทดสอบอย่างคันด้านหลังอันนี้ที่ผมมาทดสอบวันนี้ด้วยกันนะครับ
ด้านนี้ได้เลย ครับผม
สำหรับใครที่อยากมาลองก็ติดต่อเซลล์น้องแบงค์ได้เลยนะครับไว้ถ้ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจจะพามาดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ